หนึ่ง ปีไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นอะไรเลยค่ะ ตั้งแต่ถ่าย เอ่อ Thai Cape Rescue จบก็ไม่ได้เล่นอะไรเลย
อันนี้คือพักร่าง
ใช่ มันเหมือนทำงานเป็นคนบ้าอยู่แบบหลายปี อะไรอย่างเงี้ย คือมันทำงานติดกันไม่เคยหยุด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ โควิดก็ไม่สน ไม่สนโลก สน อะไรทั้งนั้น ก็คือทั้งเล่นทั้งทำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมัน มันถึงเวลาอะมันไม่ไหวก็เลย เออ หยุด แล้วก็โดนัทว่าพอดีด้วยแหละค่ะว่ามันก็อาจจะแบบเหมือนยังไม่ได้เจอบทที่แบบลงตัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยหยุดยาว
แล้วช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมทำงานทำงานตลอดเลยอะพี่โด
มันบังเอิญค่ะ โดนัทว่ามัน มันแค่แบบ เออ เป็นช่วงแบบบังเอิญเฉย ๆ ว่ามัน มันยาวแล้วมัน มันเกิดโควิดด้วยอะไร ๆ มันก็ติดกันหลายอย่าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาถึงตอนนี้ก็เลยหยุด แล้วก็ดีที่ว่าพอมันได้หยุดเนี่ย แล้วก็งานที่ทำเมื่อปีที่แล้วก็ได้ฉายพอดีค่ะ
มันเป็นเพราะร่างกายเรามันไม่ไหวไหมใช้งานจน
<chuckles> อาจจะเป็นเรื่องจิตใจมากกว่าค่ะว่ามันแบบเหนื่อย มันเหนื่อยมากอะ แล้วโดนัทว่ามัน มันอยู่ในช่วงแบบเปลี่ยนผ่านของหลายอย่างอะนะคะ ก็เลยแบบ เออ รอดูก่อนค่ะ แต่ว่ากำลังจะกลับมาเล่นแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะมีละครของพี่อ๊อฟพี่แดงนะคะ ที่โดนัทรับไว้เป็น เป็นซีรีส์ค่ะ อันนี้ก็ ค่ะ ก็น่าจะกำลังจะถ่ายสิ้นปีนี้
ข้ามไปอยู่อีกช่องหนึ่งแล้วเนาะ
เราเป็นนักแสดงอิสระใช่
อื
ก็ทำได้
ม
ทำได้เป็นนักแสดงอิสระมาตลอด
แต่ตอนนี้เรา heal ตัวเองหายเหนื่อยอะไรหมดแล้ว
รู้สึกดีขึ้นค่ะ มันเหมือนช่วงที่ทำงานเยอะ ๆ แล้วมัน เรา เรา เรารู้สึกว่าบาง บางทีเรากลายเป็นคนไม่น่ารักอะ แล้วเราแบบไม่ชอบตัวเองแบบนั้นน่ะ เราก็ไม่รู้ว่าตื่นมาแล้วจะต้องไปทะเลาะกับคนทำไม อะไรอย่างเงี้ย หรือบางทีแบบทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ เคยเป็นไหมว่าตื่นมาแล้วแบบ โอ๊ย ทำไมชีวิตมันเหนื่อย อยากตื่นมาแล้วแบบ <tsk> อยากไปทำงาน อยาก อยากแบบ เออ อยากจะออกไปเจอคน อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย อะ พอหยุด ตอนเนี้ยเริ่มมีความรู้สึกแล้วค่ะว่า เฮ้ย อยาก อยากเล่น อยาก อยากแบบ เมื่อไหร่จะเปิดกล้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มแบบมัน มันเริ่มมีความรู้สึกกลับมา ก็รู้สึกว่า เออ ดีที่แบบได้ ได้หยุดจริง ๆ อะค่ะ
จริงๆไม่เหงาหรอเราเป็นแบบพักกันเป็นปีเพราะเราคนเอาเราเป็นคนบ้างานอะเออ
<chuckles> ใช่ ใช่ แปลกมาก สามีงง สามีงงมากว่า "เธออยู่บ้าน แล้วฉันกลับมาเจอเธอที่บ้านทุกวัน" สามีงงมาก
อืม
แล้วก็มีเวลาแบบได้ไปเดินทาง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเวลาได้ทำงานที่จริง ๆ เราก็เตรียมขึ้นพรอเจกต์ใหม่ไว้อะค่ะ แล้วก็เหมือนให้เวลากับมันแบบมากขึ้นค่ะ
สามี happy ไหมล่ะ
เขาโอเคนะ นี่ไง ถ่ายวิดีโออยู่ กำลังพูดถึง กำลังพูดถึง
อา จริงเขา happy ไหมเราอยู่บ้านตลอด
เออ อยู่บ้านตลอด
ใช่เขาก็รู้ เขาก็รู้สึกดีค่ะว่า เออ แบบเราอยู่บ้าน อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเหนื่อย อะไร
สิ่งที่ไม่เคยทำให้เขาเลยในฐานะภรรยาก็ได้ทำบ้าง อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมอาทิเช่น
อะไรบ้างคะ ทำอาหาร อะไรเงี้ยเหรอ?
ดูแลอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบได้ดูแลเขา ได้แบบเตรียมอาหารให้เขาไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ว วันหยุดไปซูเปอร์ด้วยกัน จากเขาเคยแบบต้องไปซื้อคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากเขาเคยต้องอยู่บ้านเลี้ยงหมา
ชีวิตแม่บ้าน
เราก็กลายเป็นแบบ เฮ้ย เราอยู่บ้านเลี้ยงหมา อะไรอย่างเงี้ย ด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
เรียก เออ เรียกว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเป็นแม่ศรีเรือน
พอ
<chuckles> คล้ายอยู่นะ
เข้าชีวิตแบบภรรยาเต็มรูปแบบ
พอพี่โดพูดอย่างนี้แล้วเหมือนแบบว่าเหมือนปิดประตูตายเรื่องทายาทไม่มีเลยอะไรอย่างนี้
มะ คือ <tsk> เรื่องมีลูกมัน โดนัท สำหรับโดนัทว่ามันค่อนข้างยากเหมือนกันใน น ไม่ใช่ว่าเงื่อนไขอะไรของเรานะคะ แต่รู้สึกมัน มันยากในการใช้ชีวิตมาก ๆ ตอนเนี้ย
อืม
เออ โดนัทว่าหลาย ๆ คนก็กำลังเผชิญปัญหานี้อยู่เหมือนกันค่ะ
เออ
ก็คิดว่ายังทัน ถ้าวันไหนเราเปลี่ยนใจ ปีหน้าก็ สี่สิบ เองอะเนาะ <chuckles> ทัน
อืมยังได้อยู่
ยังได้อยู่ เออก็มี
เตรียม
มีคนเชียร์ให้ฝากไข่ แต่เราก็รู้สึกว่าเราเชื่อในเรื่องแบบธรรมชาติมากกว่าอะค่ะ
อืม
แล้วเราก็ เรารู้สึกว่าโลกมัน มันยากอะ นั่งดูข่าวทุกวันแล้วมันแบบ ตายแล้ว อย่างเงี้ย มันห่อเหี่ยวอะ เออ มันก็เลย เลยรอ รอดีกว่าว่า
สถานการณ์นะ
อืม แล้วก็อยู่กัน สอง คนมันก็ดีนะ
มีหมา
มัน เออ มันก็มีหมา เลี้ยงหมา เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาเหมือนเป็นลูกเลยแบบ
เออ อย่างคุณ อย่างคุณสามีถามไหมว่า หรือเขาเร่งไหม หรือไง?
ไม่มี เขาไม่ได้อยากมีด้วย
แต่คนบันเทิงหลายคนก็มีความคิดที่ไม่อยากจะมีลูก
อา
ใช่ โดนัทว่า ร ทุกวันนี้มันก็เติมเต็มแล้วอะค่ะ แล้วก็เราก็เหมือน <tsk> เรา โดนัทกับ กับ ส สามีก็เหมือนเราเป็นเพื่อนกันมากกว่า มันแบบ มันอยู่ด้วยกันแบบ เฮ้ย ดูแลห่วงใยใส่ใจกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แฮปปีได้เดินทาง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็จะห่วงแต่หมา วันเนี้ยต้องทำงานทั้งวัน ก็คอยจะส่งเมสเซจหาแม่บ้านว่า "ฝากน้องด้วยนะ น้องกินข้าวหรือยัง ฝากน้องก่อน วันนี้อยู่นานหน่อยนะ" อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืมมุมมองชีวิตคู่คนบันเทิงฉบับพี่โดนัทคืออะไรคะ
แต่อืม โอ๊ย นู่น คือ ชีวิตปีนี้ของโดนัทอาจจะไม่ค่อยปกติเหมือนคนอื่นน่ะค่ะ คือมันไม่ได้ทำงานเลย ก็เลยแบบมีเวลาให้เขา แต่ว่าถ้าถามว่าที่ผ่านมา อย่างเงี้ย เขาก็ เขาก็เข้าใจได้ สามีเขาก็เข้าใจแหละ เขาชอบเวลาเราไปทำงาน เขาได้ไปเจอเพื่อนบ้าง อยู่บ้านมาปีหนึ่ง ก็คือเขาเจอเพื่อนน้อย เขาก็บ่นว่า "เธอไม่ไปทำงานบ้างเหรอ?"
อันนี้คือไล่เราแล้วเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
เริ่มไล่แล้ว
เออ
ไล่เหรอ?
เออ เขาเริ่มแบบ "ทำงานนิดหนึ่งไหมโด" อะไรอย่างเงี้ย อืม หรือวันไหนไปทำงานก็จะเห็นเขาออกจากบ้าน
อืม
ว่าเขาก็จะดูแบบ "เฮ้ย โดไม่อยู่ แล้ว" อะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกเมื่อกี้ที่บอกว่า
เริ่มความเป็นพ่อบ้าน พ่อบ้านหนีเมียเที่ยว
<chuckles> แต่เราก็จะ เรา คู่เราจะง่าย ๆ ค่ะ แบบด้วยความที่เรามีความ เราเป็นเพื่อนกันมา มานานด้วย อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบค่อนข้างแบบเข้าใจกัน อืม
อืม
ใช่ โดนัทฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ อยากให้ได้ดูได้ชมกันเยอะ ๆ วันนี้ได้ดูกันไหมคะ ได้ดูไหมวันนี้? อยากให้ดู
วันนี้มีงานต่อ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูใน Netflix
โอเค
ได้ค่ะ โอเค ขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะพี่โด
ะ
ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอินเสิร์ตก่อนนะคะถ่าย
อินเสิร์ตนิดหนึ่งค่ะ เออแสงมันแรงมากเลยอะ
ไฟแรงมาก เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะ ไฟแรงมาก